นี่ครับโตหัวดอกลับมาแล้ว นิว นี่ครับ น้องผมวันนี้มันเกิดน้องนะครับผมกับท้องมัน นี่มันเกิดน้องนะจะทำอะไรครับ เด็กคนนี้จะทำอะไร โต้หัวหมี โต้มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวได้นะน่ารักตรงไหนครับเอาปากกามาวงนี่นี่แบบนี้เลย ชอบตรงไหนเอาซุกแล้ว เอาไปมุดในนั้นแล้วเอา เอาออกไม่ได้นะ เนี่ยมันอยู่ด้านไหนครับ อุ้ย เห็นอะไรเปล่าดีดียิ้มเลยเห็นปะ ดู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 เขาแอบเขาแอบ เขาแอบครับเด็กคนนี้แอบแล้ว